ครับผมก็สวัสดีตอนค่ำๆครับผมมื้อนี้ พาหาอยู่หากิน ตอนกลางค่ำกลางคืนพี่น้องครับผมมาลงเบ็ดไว้ตั้งแต่มื้อแลงนี่แหละ เป็นเบ็ดเหยื่อเขียดนะจับเขียดได้ ประมาณสิบยี่สิบตัวนี่แหละก็มาใส่เบ็ดบ่หลายหลังครับ ประมาณยี่สิบหลังเนาะเอาจังใดก็ไปลองดูเบิ่งบัดถ้ามันพอได้ปนได้แกงพี่น้องเอ้ย เหยื่อเขียด เขียดมันมีอยู่ครับแต่ว่ามันจับบ่ทันเนี่ยตามไปคันแท่นานี่ครับ มันกระโดดเข้าป่าพุ่นครับ มองผมใส่เป็นคลองเด้อครับเด้อเป็นคลองเป็นฝายน้ำล้นครับผมคลองน้อยๆดอกคลองบ่ใหญ่ ปึ๊บ เขียดอีโมกับตัวบางใหญ่ คือสิร่อนยากอยู่ เขียดอยู่คือเก่า อ๋อเสียงหมาก็หอนมานี่ เขียดตายโอ้ยเขียดยังเป็นอยู่นึกว่าเขียดตาย บ่กิน มีปลาคอบ่ อันนี้ก็บ่ร่อนครับผม เขียดยังดิ้นอยู่ หืม หืม ดึงเลยครับลังนี้ อยู่ปะล่ะ เดี๋ยวได้ โอ้อยู่อยู่ ปลายังครับ หืม ข้อน้อยครับกินเขียด โอ้ตัวไม่ใหญ่ปานใดครับตัวน้อยๆเนี่ยรุ่นป่นครับ ขึ้นไปพุ่น เอา ได้ตัวซ้ำใดกินตัวซ้ำนั่นครับ <laughs> มันก็มีแต่รุ่นนี่แหละหลาย ของน้อยๆตัวใหญ่ บ่ค่อยมีดอก เอาหนึ่งแต้มครับผม ใส่ปน เอา ครับ อย่าเขียดหมกใส่ไว้หมองเก่านี่ละ หลังนี้เขียดตัวบางไงครับอยู่คือเก่า ไปหลังต่อไปครับ เอ๊ะ มันเบ็ดหาย อุ้ย เบ็ดโกงครับผม ใช่ละ โอ้ปลาไหลครับ พูดอ่ะ เห็นตัวแล้วครับ ปลาไหลกินเขียด อืม เอาได้บ่เนาะบ่ได้ มือเดียว นี่ครับผม ปลาไหล โอ้ตัวใหญ่เติบ นี่ กระชังผมขาดซะแม่ไปนี่ กระชังหัว นี่ ใส่บ่ได้ อ่ะเดี๋ยวเอาไว้บนเท้งบกนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเอา มีเหยื่ออยู่ครับ บอลอน ถึงยี่สิบหลังบ่เบ็ด อันนี้ก็บอลอนครับ เขียดยังมีอยู่ หลังฝุ่นชงดึงดึง เออเมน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  ถือแล้วครับผม กอกกอกกินแล้วกอกกอกครับ นี่ครับผม ใหญ่กว่าตัวแรกหน่อยนึง สองตัวนี้ก็ปนยิ้มครับผม แต่ว่าเบ็ดยังไม่เบ็ดเหลืออยู่หน่อยนึง เขียดตายปะ บ่ตายครับดิ้นอยู่ หลังนี้เยื่อร่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนครับเดี๋ยวเบ็ดอยู่นี่สามหลัง สามหลังคือสองหลัง อีกหลังหนึ่ง นี่มีเหยื่ออยู่ครับ นี่หลังสุดท้ายนะครับผม อืม โอ้ ปูหนีบ ปูหนีบครับผม ปูกินเขียด นี่ เอาละครับผมได้ปลาสามตัวครับ สำหรับรอบกลางคืนเนาะครับเนาะผมก็ที่ยามอีก ไม่เท่านึงกับตอนเช้าครับผม ตอนเช้ามาลุ้นอีกเทียหนึ่งว่าสิมานบ่ เปลี่ยนเหยื่อไว้แล้วครับเป็นเหยื่อเขียด เช้าแล้วครับผมไปยามเบ็ดครับบัดนี้ มีพอโตบ่ เงียบปึ๊ด เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน มีเหยื่อหล่อนครับ ลอยฟ้าและเบ็ด เหยื่อบ่หล่อนเลยครับ เดี๋ยวปล่อยไว้นี่ก่อนนะครับ ปลาน้อยตอด มีเหยื่ออยู่ เอาหลังนี้ดึงครับผม โอ้ยตัวน้อยแท้ปลาคอน คอน้อยอีกแล้วครับ นี่ รุ่นจิ๋ว อันนี้เหยื่อหล่อน โอ้ยปูหนีบ เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวแต่ก้างครับผม หลังสูดท้ายบ่ถือครับผม กินแต่เนี่ย อ่ะเบิดได้ละครับ ปลาเช้านี้ก็ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผมเมื่อคืนนี้ได้สองสามตัวเนาะครับเนาะปลาคอสามตัวนี่ก็พอปนอยู่เนี่ยปลาไหลก็เอาไว้ผัดกะเพราผัดเผ็ดครับผมก็พอได้อยู่ได้กินครับผมใส่เบ็ดบ่หลายหลังมองใส่บ่ค่อยมีนะครับเหยื่อก็หายากพร้อม สำหรับไม้นี่ก็คือสิมีปลาคอรุ่นนี้แหละเพราะว่ามันเป็นคลองน้อยๆครับปลาคอใหญ่ตัวใหญ่ๆมันมันบ่ค่อยมีครับผมเอาไว้พ่อไม้เด็ดๆครับเดี๋ยวไปใส่ ให้เบิ่งใหม่ครับผม สำหรับไม้นี่ก็ไม้ใกล้บ้านใส่พอได้อยู่ได้กินครับผมเอ้ามีเพียงเท่านี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ